ดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะหลังเลขออกครับผม จะมาตาม
นี่นี่เสียตัว
เลขปู
ค่ะ
สามแปด เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าครับผมเลขปูครับผมเนาะเข่าเก้าสองล่างครับผมเก้าสองสองเก้าล่างครับผม นี่ครับผม
โอ้ยชัดเจนสมบูรณ์
มากับ เปาเถาครับผม
กำลังเจ็ด
สวัสดีครับ
กับแม่หมูครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คือ คือลูกสาวอยู่คือเก่าเนี่ย
มาปู
ครับวันนี้จะเดินทางมากับนี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
พหัสครับและกับแม่หมูคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยจะเลื่อนพอ
ปู ถือก็ปู
ถึงอยู่ปูถึงทุนเจ็ด
เป็นหมูกับแม่กับพหัสเนาะค่ะ
เอ้าปูเข้าไปว่าให้เก้าสองที่เหลือ
ว่าต่อที่เจ้าเนาะค่ะ
ให้อยู่ที่เก้าสองสองเก้า
เอา ก็ซ้อมนี่แหละก็สองสองเก้า
นี่ สองเก้าเก้าสองล่าง
แมนครับผมแมนครับ
อืมงานเดียว
ชุด
นี่ครับชุดเต็มเนาะ
ชุดเต็มหกคู่ปู
ครับผมหกคู
หกคู่ปูวามาคู่หนึ่ง
นั่นแหละมันคุณครับ
ครับปู
แล้วปูครับผม
นี่นี่นี่อันบอกผิดจักเทียนี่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 ไม่ใช่ออกน้ำกันทุนเจ็ดเนี่ย
ปูก็ถือศูนย์เจ็ดปู นะปู
ครับ
อืม
งั้นบ่
เอาพวกยังบอกอยู่นี่มันออกน้ำกันเด้อนี่สองเที่ยอยู่นี่แต่บ่มีอยู่นี่บ่ถือก็ยังว่าอยู่นี่เห็น
อืม ครับ
แมนอยู่ปูครับผมแมนอยู่
ว่า นี่
ครับปู
นั่นบอกศูนย์เจ็ดนี่พวกก็ถือศูนย์เจ็ดเนี่ย นี่
ครับ
มันบ่ปู
ออกน้ำกัน
ถือศูนย์เจ็ดเนี่ยป้าครับผม
อ่านี่ ลักร้อยแปดอยู่นี่มันก็เอาเข้าแปดได้ไหม
ปูถือศูนย์เจ็ดครับผมเนาะ
อ่าคือคือ
แล้วปูครับปูสาวปูถือบ่
ถือแล้วมันก็ถือ
อืม
ถือศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ครับผมปู
ครับปู
ก็
อืม
ก็สองศูนย์เจ็ดนี่แหละมันถือทั้งหมดทั้งลำคนเดียว
ปู
ลูกสาวปูน่ะ
อ่านั่นเดียว
อืม
ปูชุดที่ปูเห็ด หกคู่ล่างมาหนึ่งคู่นะครับผม
เอาท่านเฮ็ดทำก็ยังว่ากำลังเฮ็ดนะฮะ
ครับ ผมงวดที่แล้วนี่
นี่หัวก็เฮ็ดนี่ตัวนี้เท่านั้นว่าหัน
ครับปู
ค่ะ
นี่หัวก็เฮ็ดนี่
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์เด้อปู
เออนี่คันบ่มีนี่บ่ถืออีก
อืม
เห็นบ่ผู้ก็ยังว่าอยู่นี่มันออกกันบอกที่เห็นบ่
เอา
นี่นี่ศูนย์แปดเห็นบ่ออกกัน
แล้วปู
ฮะ
มึงไม่บ่ปูนี่
นี่อันใหม่ดินี่
หมดไหม
เอามันก็ตรงกันปูนี่
อืม
ครับคือได้มาตัวเดียวกัน
เอาเอามันมามันมาอันเก่ามันติดอันเก่ามันสิมาตัวนึงอยู่
อ๋อ
ครับปู
ค่ะ
ครับผมปูนี่เนาะ
มันมาตัวเดียวนะบัดนี้
แปดศูนย์เจ็ดครับผมคนนี้เจ็ดศูนย์แปด
ครับ
นี่มาตัวเดียวนี่
อืม
อืม
อ๋อ
ปูยังว่าบัดมันสิออกน้ำกันอีก
ครับ
เลขล่างมันบ่มีงวดผู้ผู้ก็ยังว่าอยู่มันบาก็ยังว่าอยู่ ผู้ก็ยังบอกอยู่
ครับ
อืมครับผมปู
มัน
แต่ที่ปูแต่ที่ปูปูไหล่างนี่หกคู่เข่าดิครับผม
ไล่มาสามไล่สาม เอาอยู่ใส่กัน
ครับผม มาตามเลขปูสามแปดตองวดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ ผมอยากบอก เอฟ ซี ครับผมเก้ากับศูนย์นะครับเนาะ ปีหกหาครับผม มาทุกงวดครับผมเนาะยังไม่พลาดเลยเก้ากับศูนย์ จับตามองดีๆครับผมเก้ากับศูนย์
เอาปูยังว่ามันมาถึงมามาบนเด้อก็ยังว่าอยู่
ครับ
ล่างบ่มีแล้วก็ยังว่าอยู่
ครับปู
ลางลางเก่าปูเนาะปูเนาะ บนศูนย์มากครับผมลางเก่าครับผม
นี่ครับ
นี่นี่นี่
ครับปู
เห็นบ่นี่นี่มันบ่านี่บ่เนี่ย
ครับผม ครับ
ปูว่านี่ละ
อ๋อครับผม
นี่หนึ่งสองสาม
ครับ
นี่
ครับ
หนึ่งสองสามนี่บ่มี
อ๋อ
ครับปู โอ้ครับปูเดี๋ยวปู
อืม
เห็นบ่บัดคือมาหุ่น
ครับปู
สองเก่าเก่าสองครับผมเนาะ
ปูก็ยังว่าแล้วนี่มันบาสามบาสามนั่นเห็นบ่หัน
ครับผม นี่ปู
อืมครับผมนี่ได้ปูเก่าสองสองเก่า
ครับ อ่า
นั่น
นี่ครับผม
นั่นแล้ว
นี่ปู
นี่
ชุด ชุดล่างปูนี่ครับหกคู่สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
นี่แหละนี่เห็นบ่
มาสองเก้านะปูเนาะ
นี่ปูก็ว่ามันบานี่เห็นบ่นี่หนึ่งสองสามนี่นี่
ครับมาเก้าสอง
ครับผม
มันบ่มีศูนย์
ครับ
หนึ่งสองสามนี่บ่มีอีกนี่
เก่าแล้วปูเนาะมาเก่าแท่นมาเก่าลางนะปูเนาะ
ครับปู อืม
นั่นแล้ว
ครับผม
ครับ
นั่นแล้ว
ศูนย์กับเก้า
โอ้ย
แมนเบิดปีเบิดปีครับผมแมนครับผม
เมื่อปีมาสุงวด ครับ
งวด
ปีกายนี่ครับ
ท่านผู้ชม
ที่มางวดที่มาซื้อเลยหาใส่อย่างเดียวเลย
ผมเนาะปีกายนี่ครับผม เจ็ด กับเก่าปีนี้ครับผมศูนย์กับเก่าเบิดปีครับผม
เก้ามาล่างศูนย์ขึ้นบนงวดนี้
แมนครับผม
ครับผม
เอายังว่ามันบ่มีแล้วล่างก็ยังว่าไปซื้อล่างเสียเด้อก็ยังบอกอยู่
ครับ ครับปู อืม
ผมว่ามันบานี่นี่นี่เห็นบ่นี่หนึ่งสองสามนี่ออกห้าแปด
ครับ
หนึ่งสองสามเนี่ย
ออกเก้าสองนะครับเนาะ
บ่มี หวนเก้าสอง
ครับผมลาง
ครับ
อืมค่ะ
ลางมาสามงวดบ่างวดหนึ่งนะครับเนาะศูนย์ครับผม งวดหน้าเนี่ยปู
มันนาน
ศูนย์มาแทนบ่
ถือแท้
ถึกแท้งวดหน้าเนี่ย
ครับ
ถือแท้
งวดจะมานี่เตปูถึกแท้เต้
ถือแท้ล่าง
ครับ
ศูนย์เนาะปูเนาะ <laughs> ศูนย์งวดหน้านี่ปูลาง
ศูนย์อีก
แม่นลางความพี่
ศูนย์จะกลับมาลางกันวะ
แม่นครับผมกลับมาลางครับ
เออนั่นเดี๋ยวกูก็ยังว่ามันมันบามันพอดีกันแล้วก็ยังว่าอยู่
ศูนย์กับเก้าเดินดีตลอดปี
แม่นครับ
ปีนี้ โอ้ครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่แหละครับเอาปูไอ้ที่ปูเฮ็ดไว้เจ็ดแปดศูนย์นี่เป็นชุดบนหรือชุดล่าง
ชุดบนเลยชุดบน
บนนี่ปู
งวดนี้บ่ค่ะ
ครับแต่บ่มีสามตัวนี่ก็บ่ถึงอีกแล้ว
งวดนี้มันบอ
อืม
เออ
ปูงวดวันที่อ่า
แม่นละ
สิบหกไอ้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคม
ใส่ปูเบิ้งนึงครับผมปู
หนึ่งกรกฎา
ฮะ
เบิ้งนะครับ
ครับ
ที่ว่าเจ็ดแปดศูนย์นะครับผมปู
เจ็ดแปดศูนย์
ครับผม
หลายตายเกิด
ตำราครับผมเนาะตำราลายมากครับ
ละละ
ตอนหน้าละ
ตำราพารวยครับผม
จำได้หลายนี่นี่นี่ บ่มีสามตัวบ่ถึกเอง
อืม
บ่ว่าแต่เท่านี้ดิมันถึกไปอีกบ่หน่อยๆดิหั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เงินมาปู
เออนี่
อืม
อันนี้เนาะครับเนาะแ
อืม
ครับ
มัน
ปดครับผมนี่อันนี้กับแปดอ๋อมัน
ออกน้ำกันก็ออกเป็นลักหน่วยอีกซ้ำนี่
ปูมันหลักลอยเนาะแปดเนาะ
แปดมาหลักลอย
นั่นเดียวนี่ แปดลักร้อยปลูกยังเฮ็ดใส่แปดแปดลักร้อยยังวะ
นี่ครับผมชนแปดครับผมตะวันเขาครับผมเนี่ยเขาเจ็ดศูนย์ครับผม
ครับ อืม
อันนี้เก้ากับสี่ที่ปูมาเนี่ย
นั่นเดียว
เก้ากับสี่หลัก
เออเก้า
มาใส่มา
ลอย
กับสี่
ใส่เจ็ด
นั่นเนี่ย
แปดศูนย์ตัวเก่าครับผม
ครับอืม
อืม
อันนี้ก็บ่ผิดนี่มันมาตัวนี้มันเป็นลักร้อยซะจน
ครับปู ครับนี่ครับท่านผู้ชม
นี่บ่ผิดจะแค่อันนี้ก็ได้
เนื้อปู
เออนี่
แมนครับผมนี่
งวด
นั่น
แปด
งวด
แปดกับสามที่ปู
นี่ก็หกว่าหันนี่เห็นบ่หันหก
ครับ
หกว่าหันเห็นบ่หันนั่น
มันหลักลอยนะปูเนาะ
เออนั่นหก
หกมาหลักหน่วย
หันเห็นบ่มาใช้ชุดนี้นั่น
ครับ
นี่ก็หกว่าฉันปูที่ซื้อแปดหกหลายบ่กว่าปู
อืม
อืม
ครับปู
เสียแล้วอยู่นี่มันออกน้ำกันนะ
ครับผมปู
ครับ
ว่าแปดหกซื้อหลาย วะงวดนี้มันต้องออกน้ำกัน
ครับปู
เจ็ดศูนย์เนี่ยปู
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ต้องมา
ครับ
ค่ะ
แม่นี่ดีล่ะนี่
อืม
อืมครับผมปู
เห็นบ่หัน
ครับเอาปู
มันบ่ผิดก็แค่
นี่บนตรงนี้เก่ากับซีมันบ่ปู
เออนี่มาตัวนึงเว้ยนี่
มาตัวหนึ่ง
มาใส่ชุดนี้
ครับมาใส่นี่
ไม่ใช่เจ็ดแปดศูนย์
โอ
ปูกำลังเทียบ้ เห็น
อืม
ครับ
มาแล้ว
มีเจ็ดมีแปดมีศูนย์งวดนี้จะบ่แปดศูนย์บ่ปูแปดศูนย์กับเจ็ดแปด
ก็ถือหลายดิหัวนี่ถือหลายดิปูบอกหลายดิ
ถึงหลายปูถึงหลายปูเจ็ดศูนย์คนถึงหลายครับผม
ครับ
ก็ถือหลายดิ
อืม
ครับผมถึงหลายครับผม
อืม
เอออยู่บ้านนี่ถือหลายเดี๋ยว
ครับปู
ครับผม เจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
นั่นเดียว
ครับ
ดังมากครับผม
อืม
ออกอีหลีครับผม
นั่นเดียวนี่ว่าขันบ่ถือติดขึ้นบ่ถือเด็กเลย
ศูนย์นี่ มาแทบ ทุกงวดครับ
นี่อยู่นี่ได้
ท่านผู้ชมพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
แล้วปูครับผม
ครับผม
ปูไปจะคู่สองคู่นะปูบนปูบนบนล่างจับให้จะคู่นะปูดู
ห่วย ปูก็ให้ นี่แล้ว
จะคู่นะครับผมสองคู่นะครับผม
เก้าเจ็ดนี่แล้ว
อืม
เก้าเจ็ดปปู
ให้เก้าเจ็ดป่ะค่ะ
อืม
บนจะปูเอาให้บอถอกเชียงครับผมเนาะ
เก้าเจ็ดนี่
ครับผม
เอาตัวเดียวเท่ากันเนี่ย
ครับปู
ปูก็สักเทียน เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดจะปู
เออนั่น
เม็ดเดียวครับผมเนาะ ปล่อยต่องวดครับผม
ปล่อยต่องวด
เก้าเจ็ดเม็ดเดียวเลย
โอ้กำลังกำลังเทียนล่างล่างตัวไหนบ้างหันกับพระท่านเทียน กำลังเทียน หาคน
ล้างปูกับเขาด้วยปูสองเก่าเก่าสองนะครับเนาะ
นั่นเดียว
เก้าเจ็ดเตปู
เก้าเจ็ด
ตัวเดียวเลยบ่ปู
ตัวเดียว
ครับ
อืม
อืมตัวเดียวครับผมเก้าเจ็ดปูสามแปดครับผมเนาะ
ค่ะเก้าเจ็ดตัวเดียวนะคะ
ปล่อยตองหัวครับครับผม
ปล่อยต่องวด
พูดแล้วชุดไทยพูดแล้วที่
ครับนี่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
อืม
ถือเบิดได้ชุ่มได้ง่อยมานี่มาบอกเขา
มันมาปู
อืม
เออ
ครับปู
ค่ะ
ทั้งหลานนี่ถืออีพร้อมได้ถือ
ปลา
ศูนย์เจ็ด
ตัวได้ปูศูนย์เจ็ดบ่
เออถือศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ครับปู เก้าเจ็ดปล่อยตองวดตัวเดียวก่อนนะปูเนาะ
ตัวเดียวก่อน
ครับบนมาปู
บน
ครับ
บนครับผม
บนคู่เดียวครับท่านผู้ชม
เขียนเขียนหนังผีบนเนี่ย
บนเนาะ
ครับผม บนตัวเดียวครับผมเด้อ เอาครับผมเม็ดเดียวครับผมปล่อยต่องวดครับผมปูสามแปด
ครับ
ครับ
ปล่อยเม็ดเดียวครับตองวดครับพี่น้อง
ตัวกันเด้อตัวนั้นตัวกัน
ครับ ปูมั่นใจตองวดครับเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียว กลับบ่ปู ตรงๆเลยบ่ปู
ตรงตรงเลย
ตรงๆเลยครับ
มันก็มั่นใจเด้อปู
ซุ่มซุ่มนี้มัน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 ออกจะน้ำกันมันเป็น
แม่นบ่ครับ
จะรักหน่วยเออเป็นจะรักหน่วยเด้อ
ครับ อืม
อ๋อ
เป็นจะรักหน่วยออกน้ำกันเลย
ครับ
เอาปูค่ะปูถือต้านศูนย์เจ็ดนั่นบ่ค่ะสองเก้าปูบ่ถือบ่ค่ะ
เออถือจะศูนย์เจ็ด เอาแต่สองเก้า
โอ้สองเก้าโอ้ปู
บ่กลับติ
น้องสองเก้าบ่ได้กลับ
บ่กลับโอ้ค่ะ
อ๋อปูบ่กลับครับผมสองเก่าครับผมเนาะ
ปูบ่กลับ
ครับ
นั่นแหละ
ปูเอาแต่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
ศูนย์เจ็ดเลย
ครับ
ครับผม
โอ้ถูกหลาย
อืม
เก้าเจ็ดครับผมเด้อบน
ถือหลายคนด้วยหลานก็ถือบ้านมานี่
เม็ดเดียวครับผมเนาะ
ว่านมานี่ถือเบิดบ่คนอ่ะ
มันบ่ปู
ครับปู
ถือเบิดเลยเขา
อืม
บ้านปูถือบ่ปูบ้านปูน่ะ
ถือหลายแล้ว
โอ
ถือเบิดบ้านเลยเนาะปู
ถือร้าย้ปาด
ครับ
แม่แม่ออกรัดได้สิถือหลายกว่าหมู่
อืม
แม่ออกรัดห้าก้อนนึงกัน
ตัวใดปูศูนย์เจ็ดหรือเก้าสอง
ศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ศูนย์เจ็ดปูปู
ศูนย์เจ็ดสิปู
โอ
อืม
เอาปูเขาบ่ให้ศูนย์เจ็ดที่แรกปูคือให้เก้าสองสอง
้
โอ้ยจังเลย
เก้า
อ่าครับ
ตัวตัวนี้มันสิมาบนเนาะเลยบ่ไปให้ทั้งคุณอาศูนย์นะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
อืม
อืม
ปู
อืม
มันบ่มีลางบ่มีมานะเลย
ครับ
มาทั้งบนชุบผีศูนย์ก็ยังว่าอยู่
ครับผมปู
เนาะปูแต่ว่าชุดล่างนี่สองเก้า
นั่นแหละ
เนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
สองเก้าเก้าสองครับผมเนาะ
มันบ่มา
ชุดปู
ไปซื้อทางล่างเสียแล้วก็ยังว่าอยู่ศูนย์
ค่ะอืมค่ะ
อืม
ชุดเอหกคู่หกคู่ล่างนี่ก็ถือว่าแม่นเนาะปูเนาะ
โอ้ยบ่ท่านเฮ็ดทำยี่ท่านเฮ็ด นั่นแหละ
หกคู่ล่างนี่ครับผม
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ดอกพูดเฮ็ดอยู่
ครับ
เอาก่อน
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
อันนี้ครับผมเด้อ นี่ครับผม เม็ดเดียวครับผมเก้าเจ็ดครับผม หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าปู 38 ครับผม ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะนี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมบนเม็ดเดียวเน้นเน้น ปูครับ กลับบ่ปูเนี่ยกลับเป็นบ่ บ่กลับบ่
โอ้ยบ่อยากให้กลับเดี๋ยวมันมามันตรงๆดูดิเป็นจะรักหน่วยเด้
บ่อยากให้กลับดิครับ อ๋อ ครับผมปูเอา
ช่วงนี้มันเป็นจะรักหน่วยเด้
ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม
มันบอกน้ำกันอีก